ลิซ่าคนดังมาเพียบ เซ็ตโดนใจนั่งจิบคอกเทลระดับนี้ต้อง 2 ล้านเท่านั้น สนับสนุนหลักคือแบรนด์นี้ค่ะ ทางสื่อเกาหลีรับรู้ต่างประเทศคลั่งหนักมาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวความแซ่บสถาน ณฝรั่งเศสนะคะน้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK แทยองแห่ง BTS และพัคโบกอมค่ะ 3 ตัวเต็ง แห่งอุตสาหกรรม K-POP 3 GBA ของเซลีนค่ะ เข้าร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของนาโอมิแคมเบล นางแบบชื่อดังชาวอังกฤษที่เมืองคานค่ะ แล้วมีการดินเนอร์สุดหรูหราพิเศษแบบส่วนตัวกับเซรีนร่วมด้วย น้องลิซ่านะคะก็ไม่ปล่อยให้รอช้าค่ะ หลังจากร่วมงานเสร็จปุ๊บลิซ่าก็มาลง IG ในทันที กับการโพสต์รูป2โพสต์ไม่เกรงใจใครค่ะ รูปชัดฉบับ Full HD ยืนท่าโพสต์จิกกล้องนะคะ สวยสู้แฟสเท่กร้าวใจมาก ขอบคุณเฮดิสลีเมน ขอบคุณเซลีนสำหรับอาหารมื้อค่ำที่สวยงาม พร้อมกับแท็กให้เซลีนค่ะ ตามด้วยหัวใจสีดำ รูปเซตนี้นะคะ ลงรัว 7 รูปค่ะ โทนขาวดำทั้งหมด สวยฟาดไม่มีผมหน้าม้า เปิดข้างเดียวนะคะ ลุคสวยเฟี้ยวก้าวใจมาก นอกจากนี้ก็ยังมีคนดังมากมายค่ะ ทั้งมากดไลค์มาแสดงความคิดเห็น อย่างนาโอมิแคมเบลนี้เพิ่งจะเข้ามากดติดตามน้องลิซ่าค่ะ พร้อมกับไลค์รูปรัวๆให้น้องเลยละค่ะ ทั้งแอค Facebook นะคะก็ไม่ยอมหายค่ะ ก็ขยันมาเม้นตลอด slay พร้อมกับอีโมติคอนทำมือเป็นรูปหัวใจค่ะ รวมถึงมาโคนะคะผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ผู้อำนวยการของแบรนด์ฮูโก้ค่ะ ก็มากดหัวใจให้น้องลิซ่า แล้วยังมี CEO เฟเดริกอาโนนะคะทายาทในเครือ LVMH อาณาจักรที่รวยที่สุดในตอนนี้ค่ะ ก็มากดไลค์รวมถึงเหล่าคนดังแวดวงการต่างๆค่ะ ก็มาไลค์มาแสดงความคิดเห็นในฉบับของตนเอง ตามด้วยน้องลิซ่าก็ลงสตอรี่นะคะ กับรูปวิวสวยๆ ท้องฟ้าดวงจันทร์ แล้วก็มีรูปเซลฟี่กับน้ำเลมอนค่ะ จิบค็อกเทลเลมอนเบาๆนะคะ แต่ราคาไม่เบา เพราะอะไรเอ่ยค่ะ นั่นก็คือเครื่องประดับนั่นเอง สนับสนุนหลักคือบุกาลีนั่นเองล่ะค่ะ นางจิบค็อกเทลเศรษฐีนีย่อมเบาๆนะคะ กับเสื้อคาร์ดิแกนเซลีนค่ะ ราคาก็ตกอยู่ที่ 1,950 USD ค่ะ ราคาไทยก็ราวประมาณ 67,498 บาท ต่างหูเซลีนค่ะ 490 USD ก็ราวประมาณ 16,900 บาท และสร้อยคอหรูหราบุกาลีนะคะ เศรษฐีนีย่อมๆ 64,000 ดอลลาร์ค่ะ ราคาไทยก็แตะอยู่ที่ 2,200,000 กว่าบาทไทยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นลูกหลักลูกแพงมูลค่าแบรนด์อย่างแท้จริงค่ะ และสุดท้ายทางสื่อเกาหลีต่างก็ลงข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่านะคะ รวมถึงเขียนข่าวเกี่ยวกับ 3GBA ค่ะ ที่เข้าร่วมงานปาร์ตี้ Private Celine เยอะมากๆ ต่างก็บอกว่าลิซ่าอวดบรรยากาศในลุคชุดสูทและสวมซีทรูสีดำ มีความสง่างามที่ไม่มีใครเทียบได้ แฟนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ต่างก็คลั่งไคล้ในลุคสง่างามของลิซ่า เธอเปล่งประกายมีเสน่ห์อย่างล้นหลาม เพียงแค่ยืนเท่านั้น ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ